หมากสีดาเน่าค่ะ พ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรใครที่ปลูกฝรั่ง แล้วเจอปัญหาหมากฝรั่งเน่าทำยังไงเนาะ เนี่ยค่ะ ไม่ได้ห่อนะคะนี่ เสียดายมากเลย อันนี้ อันนี้มันเป็นซ้อนกันอยู่สามลูกนะคะ อันนี้มันก็ลูกใหญ่ละ มันเกินที่จะห่อแล้วค่ะ มันห่อไม่ทันละ ต้องได้ตัดทิ้งอะค่ะนี่ ถ้ามันลูกใหญ่มากกว่านิ้วหัวแม่มือน่ะ มันห่อไม่ได้แล้วนะคะ ถ้าห่อมันก็เวลามันแก่ มันก็จะกินไม่ได้ ข้างในมันก็จะเป็น มันก็จะเน่าอะค่ะ อันนี้ได้ตัดทิ้งหมดเลยนะคะนี่ พวกนี้ต้องตัดทิ้งหมดเลย เพราะว่าเราห่อไม่ทัน เราไม่มีเวลามาห่อมัน เนี่ย เอาถุงก๊อบแก๊บนี่ค่ะ ขนาด แปดคูณสิบหกนะคะ ขนาดแปดคูณตัดตรงก้นถุงเนี่ยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เสร็จแล้วเรามาหาลูกฝรั่งนะคะ ลูกขนาดนี้ค่ะ ห่อได้ ต้องตัดออกลูกหนึ่ง เพราะว่ามัน มันจะมีสองลูกซ้อนกัน แล้วก็เอาลูกหนึ่งออกให้เหลือลูกเดียว มันค่อยจะลูกโต ที่ห่อนะคะ ก็เอาถุงเนี่ยค่ะ สวมเลย สวม มัดรอบที่หนึ่ง แล้วก็อันนี้รอบที่สอง ที่สามนะคะ นี่ก็คือเสร็จแล้วนะคะ ลูกนี้ ลูกนี้ห่อเสร็จแล้ว สาเหตุที่เราใช้ถุง ถุงก๊อบแก๊บนี่นะคะ เราไม่ใช้ถุงกระดาษ เนื่องจากว่าถุงกระดาษเวลา เวลาฝรั่งมันแก่แล้วมันจะมองไม่เห็น ข้อเสียของมันก็คือฝรั่งมันจะเน่า โอเค เสร็จแล้วนะคะ ที่มองเห็นนี่เราไม่ได้ห่อลูกมันโตแล้ว มันห่อไม่ทันแล้วคงได้ตัดออกค่ะ ถ้าไม่ตัดออกแมงวันทองมันเจาะแล้วค่ะ ลูกนี้ห่อเสร็จแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ห่อเสร็จแล้ว หลังจากที่เราห่อน้ำไปประมาณสองเดือนนะคะ มันก็จะแก่พอดีค่ะ ลูกนี้เอามาให้ชมเป็นตัวอย่างนะคะ แก่จัดแล้วค่ะ แกะถุงออกแล้วลูกสวยนะคะ ลูกสวยออกสีเหลืองนวลๆใสปิ๊งๆค่ะ เดี๋ยวจะพาท่านไปชิมฝรั่งอร่อยๆค่ะ โอ้ หมากฝรั่ง ขาวจั๊วะเลย หมากฝรั่งปลอดสารนะคะนี่ หมากฝรั่งปลอดสาร ไม่ได้ฉีดยาฆ่าแมลงเลย ขอชิมหน่อยนะคะ ชิ้นนี้นะคะ ชิ้นนี้นะคะ อร่อยนะคะ อืม หวานกรอบอร่อย ถ้าชอบกรุณากด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง voranuch channel จะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆต่อไปขอบคุณค่ะ